นรู้ใคร
ตะกร้าบินไปหาดาวแล้ว
มันเป็นเพลงที่น่ารักนะเพลงนี้
มันร้องว่ายังไงลองพูดหน่อย
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยๆอ่ะ
อ่า
เคยฟังไหม
เคยอยู่ท่อนหนึ่ง
มันเป็นเพลงบอกรัก อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยๆอย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ
จะดีกีตาร์ให้
อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นเรื่องเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าคำอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิด อยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แต่มือกันเบาๆก็รู้กัน นานๆจนเราอาจลืมคำหวานๆแต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมาย คงไม่มีอะไรต้องบอก คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน นานๆจนเราอาจลืมคำหวานๆแต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมาย
ไม่รู้ทำไงดี ใครอยากรู้หรอก
คงไม่มีอะไรต้องบอก
เฮ้ยแต่คำ ไปหาข้าวมากินก่อนแป๊บนึง
หัวใจพี่อุ้มเป็นยังไงของหนูเป็นอย่างนี้เวลาหนูให้แฟนคลับ เหมือนกันสแน็คอะ นี่ลากันไปด้วยแบบนี้นะคะทุกคน
ถูกต้องนะครับโว้ว
ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ เพราะว่าพวกเราสามคนได้ขึ้นไปร้องเพลงวันที่27แล้วค่ะ
ขอโทษ อันนี้ใครอ่ะใจรักเหรอ จิ๋วครับ
ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ขอบคุณมามีน้องชาด้วย แล้วก็ขอบคุณลูกคุณหนูลูกเม่นต่างๆ
ใช่ครับ
ทุกคนนะที่มาช่วยกันซื้อของให้ Thank you so much นะคะ Susan for big gift for me.
ขอบคุณทุกคนเหมือนกันมากนะ
แล้วก็
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ถ้า
มามีน้องชาด้วย
หมามี
หน้าพวกเราบินก็ไปซื้อได้ตรงหน้าเขาเรียกว่า
นะคะ
หน้าติ๊กต็อก
หน้าโปรไฟล์ TikTok
อาโปรไฟล์
ได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
นี่วันนี้ลากันไปแล้วฝันดีทุกคน
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ ฟาร์มอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะ
กูดไนนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณทุกทุกคนเลยนะคะ
รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ
กำลังคิดอยู่ว่า
จุ๊บจุ๊บ
รักนะคะจุ๊บจุ๊บ
จะปลาน้ำตื้นดีไหม
จุ๊บจุ๊บ
อยากได้แคท
ต่อยตัว
รักนะครับ
บาย
เออไปตกปลา
ใครต้องกด